เรียบร้อยเลยนะทุกคน นก ปักกอปักขนสะเลยนี่ แต่ว่าบุใต้ก็หมองเลย ใต้หมองใหม่นี่
โอเคโอเค
โอเคเชย อยากกินข้าวปะจ๊ะกินข้าวแห้งปะจ๊ะ
อย่างอยู่เนาะ เจ้าเห็นพี่บ่าย่างน้ำทางเขาย่างสองคนอยู่ว่าพี่บ่าย่างผู้เดียว
ทางเนี้ย บ่ดีเหรอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในช่วงเช้าๆตอนนี้เขาก็ลุกขึ้นมา โอ้ย อันที่จริงตื่นแต่ด้นเลยแหละแต่ว่าสังเกตการ ฝนบ่เซาจักเทื่อเลยบ่อยากลุก นอนม่วนลุกขึ้นมาจักสิเฮ็ดหยัง สิไปลัดเช้าก็ลัดบ่ได้ฝนตก จำเป็นต้องได้ นอนฟังรหัสฟังไป ฟังไปบ่ได้ไปแฮงซวยก็รัวๆซวยไปเรื่อยๆโย่บ่ไหวแนวนี้วะ ฝนก็บ่เอื้อนจักเทื่อ
ตกแห้งลง
แห้งๆไปเรื่อยๆ โอ้ย ไปหาหยังล่ะบัดนี้ อ้าวบัดนี้ฝนก็เอื้อนลงแน่แหละ เฮาก็สิออกไปหาเลาะก่อน อยู่แต่บ่อนนี่บ่ไหวเด้ มันยังตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้ง ฝนก็ซาๆลงนะ บ่ไหวดิเนี่ยนี่พอกระหอก3โตว ก็ยิงนำบ่ทัน เฮ็ดแนวใด มาสิยิงเพิ่นฆ่างาใหม่ แบบมันหกหั้นนะ เป็นเสือไอ้หกเลย โอ้ สิบ่ได้จำแจวซะบ่มื้อนี้
มีคนมาเห็นแหวใส่ถ้ำเนี่ยนะ แต่ว่าบ่เห็นแหวเลยตอนนี้เห็นแต่ถ้ำกับบนเพียด น่าสิเป็นถ้ำเหม็นอยู่นี่ จะหูว่ามีเหม็นอยู่นี่ จะเลยไปเห็นแถวใส่ เพียด แต่ว่าบ่เห็นแหวแล้วจะไปทางไหนขั้นแหวก็บ่เห็น นี่ก็7:30แล้วนะ เลาะมายังบ่ได้ หยังเลย เสียดายกระหอกตัวนะ ว่าใส่ ว่าสิเอาคักๆนะ <coughs> ว่าสิเอาคักๆแต่ว่า ลืมเอาลูกมันใส่ ถอดไว้แต่เมื่อคืน บ่ได้เอาลูกใส่ ยิงแป๊กโลดโอ้ยกระหอกก็ไปโลดเลย เสียดายลีเนาะ ยุงหลายเลาะมานะ มานั่งอยู่นี่ไข้นี่มันสูงลมพัด ยุงเลยบ่ค่อยมี เรียบร้อยเลยนะทุกคน นก ปักกอปักกอ
ยังอาทิตย์เดียวนี่ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยจัดไปหนึ่งแต้ม
ฮะคือเสียงยินเสียงอ่ะ
พลาดนก ฮะ
คือจะยินเสียงเฮ็ดหยังอยู่หั่น
โอ้ยบ่เห็นยัง
โอ้ โอ้
จัดไป
ธรรมดาตอนนี้
หนึ่งแต้ม เป็นจะได้เจ้า
โอ้ยได้ยิง2 บาท ยิงนกกระเทศมันปีนมาทางหลัง
2 บาท ได้บ่
บ่ได้ได้แต่นกกระแสตัวเดียว
ใส่นกกระเสีย
นี่
โอ้ใส่กระทุงส่งเลย
มันใส่ทั้งเลยบ่ได้ยิงถึงฝ่าย เสียห่างต่อ
เนาะอ่ะแต้มที่สองนี่ หมุนเลยบ่ บัดนี้พวกเขาก็มาพอกันเลย
หมุนเลย นกแล้วมันหอกโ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 ก
บ่ได้พออีหยังเลยบ่จ้ะ
ฮะ
มันก็ห้องได้พอบ่
โอ้ยหอกตัวเดียว แล่นขวมทางเลย
แล้วผมทางเลย
มันเพื่อยพืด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 เลยหาเพื่อนนวมๆไปเลยบ่หยุดเลย
ก็เลยว่าบ่ได้ยำ
เลยบ่ได้กินสับ
โอ้ยเอาบัดนี้ก็สิพากันเลาะกลับก่อนบัดนี้มาพอกันเลย เลาะจนว่าจนขาล้าเบิดเลย
ฝนก็ยียะยียะเลยมันฟังเสียงก็ยะ
ยังบ่ทันละ ได้ก็หอกจักโต ได้นกพูละโต <laughs> บ่างกิน เมื่อคืนนี่ก็ใกล้มาอยู่แต่ว่า บ่เห็นตอนกลาง แถวนี้มีเบิดบ่อนกิน ต่อ ยุงลายเลยแถวนี้ โอ้ บ่เห็นหยังเลย นายพรานก็ให้เพิ่นกลับไปบ่อนพักก่อน เฮายังเลาะอีกจักหน่อยสิกลับ เลาะขึ้นไปเทิงจักหน่อยนะ เพราะว่าบ่ได้หยังนะได้แต่ นกสองโตวโอ้ยจะสิเฮ็ดแนวใดจะได้ก็สิกลับบ้านเลยสิเลาะเอาเต็มที่ก่อน ยิงกระเล่นคิดว่ากระเล่นตายตกลงมาไปต่อ ยิงกระแตทุกคนพยาน ยิงกระแตแหละ หมูกระตกหรือว่าจะได้นะ แต่ว่า เสียงอยู่ก็มี โอ้ปลาหกอีหลีนี่ หมุนตาไปลองมึงนะ ยิงกระแตยิงกระแต เฮ้ย ไหนน่ะทางเขา โอ้ แต่บ่ฮู้อยู่บนไหนแหละ บ่ฮู้มันไปหอนบ่ได้แหละ เห็นผ่านไปอยู่ สิเห็นหรือบ่เนาะ ไปต่อนี่ มันขาดเข้ามานี่ลุงใหญ่ ข้ามบุป่ามาได้ไปหอบถีบหรือวะ โอ้ ถือบ่เต็มถือบินบิน โอ้ ป่าหกปานนี้ได้ คิดว่ามานี้แต่ก็บ่แม่น เพราะมันต้องเข้าป่านะ บ่ยิงก็ยิงอยู่นี่แหละเทิงคอนนี่ นี่ห้อยนี่ ห้อยยิง เห็นเลยนี่ ขนสะเลยนี่ แต่ว่าบ่ตายก็หม่องเลย ตายหม่องใหม่นี่ คน โอ้โต เลือดบ่นี่บ่แม่นเนาะขนซื่อๆ ขนผุบ่ถิแท้นี่ โอ้ พี่เลือดถือพี่ ตกพี่ แต่ว่าข้านไปตายหม่องใหม่ เสียดายเด้ แหงหากินยากเนาะ โอ้ บ่ได้ซ้ำ เฮ้ย เสียดายเด้ อ๋อหาแนวกินก่อน นี่แนวกินบ่นี่ อันนี้แหละ ตัวไปบ่เป็นนี่แหละ หน่อไม้ โอ้ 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 โอ้ยได้แต่ปลาย นี่ จักสองสามหน่อก็ได้แหละ สิเป็นตะกินหรือบ่ ขมผมบ่จักหน่อไม้นี่เนาะ ย่างมานี่มาพอหอยหอม เก็บเอาหอยหอม ผูก ตัว หอยหอม จักสิหอมแท้หรือบ่ เสี่ยวไปจีกินลองเบิ่ง จะได้ไปหาเลาะบ่ เห็นหยังอยู่บ่
บ่ ยังเลย
เห็นบ่เขายิงต่ำๆ
ยินด้วย2-3 บาทอ๋อมันยิงยังได้กว่า
เปิดเบิ่งโยในถุงยาง เทลงมาเลย
โอ้แน่นอนดีประเทศ
อันนี้รอดบ่เทลงมาเบิ่ง บ่เขายิงต่ำๆ
ยินด้วย2-3 บาทอ๋อมันยิงยังได้กว่า
เปิดเบิ่งโยในถุงยาง เทลงมาเลย
โอ้แน่นอนดีประเทศ
อันนี้รอดบ่เทลงมาเบิ่ง
โอ้ยยิงต่ำยิงทำไมนี่บ่
อันนี้แหละอันต่ำๆฮะ อันนี้แหละอันนี้สิแล้วเสาเฮา เผาเลยไป เฮ็ดกินนะบัดนี้ ดังไฟ
นี่นกเหลือขั้วเหลือเลย
ฮะ
ขั้วเหลือ ที่จะผัก
คั่วแล้วแหละ สิปิ้งหรือสิเฮ็ดจังไดนี่
ขัวเว้ยมันจะขี้แล้วอ่ะ กินไหวพอ
มือได้ก็ขัว ปิ้งเอาได้ไปยังจักบาท
ปิ้งเอาบ่ปิ้งกะปิ้ง
ปิ้งเฮ็ดแจ่ว จีบ่ฮ้อยก็ไอ้ดูเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อ อันนี้ปีนี้ดอกว่า ปีกายนี่ก็กินแล้ว เป็นจะได้ปีนี้กับปีกายมันสิคือกันอยู่บ่รสชาติ
โอ้ยคือเก่า หมดซัก คือเก่า
ของเฮานี่ก็มนอยู่เนาะ บอนบ่กว้างๆก็บ่พากันไปดังไฟก็ได้
ว่าฝนตกเด้
มันเศร้าตกกันเด้ ว้ายเขาในเลยมีหอยก่อน จีหอยจีหอย นี่จีมาแล้ว ซีมึงดูจักบาท ก็บ่หอมไปหรอ ชื่อหอยหอม
หอยบ่หอม
หอยบ่หอม
เป็นน้ำมันสิ
ก็แต่บ่ขมได้ บ่คือหอยเดือเนาะ หอยเดือขม เมนูขัวนกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็คือ เอาข่ามาใส่ กินกับจีหน่อไม้ เอาหน่อไม้ขม
เพิ่มให้มันมีค่าเนาะ
<laughs> เอาข่ามาใส่เดี๋ยวไปข่าป่านี่ ได้มาแถวนี้แหละ ข่าป่านี่เด้อยู่แถวนี้ก็มีเด้ เนาะถุงยางเขาเนาะ
อืม
ใส่เมื่อคืนนี่ติ
อืม
อยากบูดว่ะ ล้างก็จะหน่อย เพิ่นมีน้ำลาย เพิ่นมีน้ำลายกันทุกทางเพิ่นละ
อืม
แต่เพิ่นเป็นกันยามแรกระเบิดแล้วนี่
อืม แต่พวกเขามาเอากินอยู่นี่เด้อน้ำมันใสจริงๆเนาะน้ำฝนบ่ทัน ไหลใส่เกลือเนาะเห็นบ่
ไม่ใช่ มันรุมนี่บ่
เนี่ยเออ ไหลใสมันก็ใสคือว่าแล้วน้ำค่ำเนาะ
ที่แรกว่าสิพากันแกงเอานกขัวเอาแต่ว่า แนมหาไม้ไผ่ใหญ่ เป็นป่องใหญ่ๆมาลามเอา อยากกินลาม <laughs> มันคือสีหอมกว่าแกง โอ้คักละคักละ
กับบริคมได้ดู ธรรมดานะ ไอ้โดก
อืม
เจ้ามีความคิดเห็นแบบใดกับ มีคนเว้าว่า เขาป่าสองคนนี่ บ่เหมาะสม เห็นแต่ผีบ้าเขาเจ้าว่า
<laughs>
อันนี้ผ่านใหญ่ทั้งทับทั้งท้องเพิ่นว่า
โอ้
เคยได้ไปร่วมงานกับเพิ่นแต่ปี2021
ปลาทั้งคนคุณพี่บ่า
เออเพิ่นว่าผีบ้า
บัดเขาผู้เดียวเขาแห้งพี่บ่าว่าพี่บ่าแห้งได้พอ
ก็ยาแล้วข่อย เออ
บอกเขาสองคนเกิดเหตุเป็นมาว่าง่ายซะ
อืม
นอนค่ำกลางคืนแม่นบ่ล่ะเนี่ยบ่จบบ่งามบ่ง่ายซะ
เออ
การไปการมาการย่างการเดินมันบ่จบบ่งามอยู่นะ
อืมอืม
เนี่ยเขาบ่เห็นนั่นแหละ
เออเออ
มันก็ผู้หนึง ว่าง่ายว่าผู้หนึงเป็นหยังเป็นหยังก็ มันก็ยังช่วยเหลือกันได้
อืม
คันว่าผู้เดียวล่ะไผสิไปช่วย สิบ่ว่าพี่บ่าย
อืม
<laughs> หนักกว่าได้
อืม
จะว่าจะได้
แม่นแล้ว
อืม
เพิ่นน่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มเข้าป่าสองคนนั่นเดียว
เออ
คือสิลืมแล้วเว้าไว้หั้นนะ
เออ
เว้าอิหยังไว้น่ะ
คือว่าความจำบ่ดีปานใดเนาะ
เออความจำเพิ่นบ่ดี คะแนนข่อยเว้าเด้ข่อยว่าข่อยน่ะบ่มีทีมงานเขาหากินนี่ มีแต่เขาไปดามคนสองคนแล้วว่ะ เพิ่นว่า เขาป่าสองคนก็มีแต่ผีบ้าแล้วเพิ่นว่า
เออ
เออ
อันแรกคนดีเขาเจ้าคนแหละ
เออ
แต่ว่าไปคนเดียวมันเสี่ยง
เออ
เออ เสี่ยงอย่างหยังสมมุติว่าเจ็ดดาพระไข่ว่าง่ายซะ
เออเออ
เออไข่ดงไข่ปลาเด้ไข่หยอกไข่ยุ่งไผสิเอามือ
เออ
มันบ่ได้
เออ
นั่นแหละเหตุผลของมัน
อืม
แต่ว่าไปคนเดียวก็ได้อยู่แต่ว่ามันความเสี่ยงมันสูง
เออ
เห็นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
ว่าได้สมมุติว่านะ จะเห็นพี่บาทมันไปนำกันสองคนอีเถื่อ
จังว่าได้แล้ว
<laughs> ไม่เห็นยังยางน้ำท่าผู้เดียว
แม่นความแน่เนาะ
เออ
เว้าแล้วก็มีเหตุผลได้
เออ
พี่บ้ายังก็สิไปนำกันสองคน
จะเห็นพี่บาทยางน้ำท่าสองคนบ่ บ่มี
เออ บ่มีเห็นบ่
เออมีแต่ผู้เดียว
เฮ็ดหยังน่ะ
พอ
เผาอิหยังน่ะ ผักขี้มินต้นแม่นบ่
ต้น ขี้มีต้น
เออว่าอยู่
หวานดีเด้
หวานบ่ โอ้โห
กับเจียว กับ มีปลาปีปลาปิ้งเขียดปิ้งกบห่อปะ
คักมันบ่ จะได้นี่ฮะไฟลุกขึ้นๆอยู่
โอ้โหดแล้ว
โพดบ่อยเด้อ
เดือดเลย
ยังเลย ยัง บ่ได้เดือด
โอ้อาการหนักแล้ว
อาการหนักบ่
เดี๋ยวมันโหมดิ
มันหนาโพดนี่ฮะ
เออ ใหม่มันหนาดิ
ไม้มันหนา เอารอถ่ายจังหน่อย
ตายไฟที่ก่อน
คนสองคนเอาบ่วงมาสี่อัน จักสิจ้างกับจักสิเข้มเด้อดูเด้อ อย่าว่ากันนะ ตืมเอาได้กับบ่พอเอาได้ก็ได้ จ้างนี่คือสิแก้ได้เนาะกระทาเข้มนี่คือสิแก้บ่ได้ค่อยว่า ปีนไปตามแล้วนี่ นะค่อยที่ นำเบิดแล้วบ่ นำเอาใส่ห้องนี้บ่ เอาคนละห้องซะ
คือสิเบิดแล้วนะ
โอ้ก็ยังปวดดึกๆอยู่
โอ้ อาทัง
เคาะเลยเคาะเด้มันหัดเขาเด้เห็นบ่
นี่
เออมันหัดเขา
ครับ
อุ้ย ทางนั้นแหงทางนี้มีน้ำ <laughs> อย่ามันเต็มกระบังมันเต็มถ้วยเฮา เรียบร้อย นี่ ลามนก ทางนี้มีแต่ตอนนะ โอ้ย ไปได้สิมานทางนี้ <laughs> ว้าย ทางนี้มีแต่ตอน กินกับเฮา
ลามเนาะ
ลามอันนี้ห้องว่าลามอ๋อลามซิมมึงอยู่เลยเออ ลืมซิมนะฮะ
นี่พี่บ่
โอ้เป็นจะได้รสชาติเข้มบ่จังเนาะ เข้มหรือจาง
โอเค
โอเคเชย อยากกินข้าวบ่จ้ากินข้าวแห้งบ่จ้า
อย่างอยู่เนาะ
<laughs>
ผ่านอยู่แล้ว
ผ่านเนาะอ๋อโอเคมา ทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่ เมนูเฮา เป็นยังไงลูก
ครับ
ครับเอาเลยโอ้ยบ่ได้ขมแล้ว ขนาดว่าบางก็ยังมักขม บรรยากาศ มองตอนอยู่พี่ มองน้ำอยู่พุทธ
หรือว่าไปดงไปป่าข้างนอกบ่ถือถ้วยบ่วงก็เอาตัวนี้เฮ็ดเอาก็ได้เนาะหม้องใดมีไหมเด้ หม้องมีก็จำเป็นละ
เขาท่าให้ลำ
ได้หอมบ่
กินตามภาษาคนพี่บ่าสองคน
<laughs> เขาว่าเขาป่ามาพี่บ่าบ่
เขาป่ากันสองคนพี่บ้าเขาว่า
แต่ว่าข่อยว่า เขาป่า สองคนเขาว่าคนดีเลย
แม่นบอก
แม่น
ทุกวันนั่นน่ะ
เจ้าเห็นพี่บ่าย่างนำทางเขาย่างสองคนอยู่ว่าพี่บ่าย่างผู้เดียว
บ่ดีเหรอ
คันมันบอกกันนำทางอะ ว่าโอ้เขาบอกกันว่าคันพี่บ่าย่างผู้เดียวมันบอกโอ้มันบ่าแห้งเลยว่ะ
มันหนักแล้วบ่ติ
หนักแห้งเลยแหละ มันคือหาพวกบ่หลับนะ
ไปจะได้เดี๋ยวนี้แซ่บซะบ่เดี๋ยวนี้ เอาจนบ่เหลือเลยบ่
เอาจนเกลี้ยงเลย
จงไว้ให้มันติดในไรจะหน่อย โอ้เนาะ คักอหลีมื้อนี้แซ่บแซ่บแซ่บ ได้บ่หลายแต่ก็แซ่บ เสียอย่างเดียวแหล้วมื้อนี้ เสียบ่ได้แนวกินกลับบ้านเนาะ แนวอยู่แนวกินก็แซ่บอยู่แต่ว่า บ่ได้แนวกินเมื่อให้ครอบให้ครัวกินนำ
คนเล่นหลายเว้ย
ผลเล่นหลายก็
บ่ค่อยอยากออก กินตามธรรมชาตินะ ฝนตกเลย
ยิงน้ำกับบ่ทันแน่กระหอกก็ได้ ยุ่งกับพ่อยุ่ง <laughs> โอ้เนาะเอาไว้บัดหน้าบัดนี้บ่มาน <coughs> พอแต่ได้กินซื่อๆ พอแล้วมาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคน วิดีโอนี้พวกเราก็สิพากันเมื่อได้ เมื่อก็สิทางเมื่อพุ่นแหละ ทางใหม่ ขอขอบมกขอบใจที่ท่านติดตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อ